เกมนี้ต้องบอกว่ามันต้องใช้พละกำลังเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวขอทานอะไรที่มันแบบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายก่อน แนะนำทุกคนเลย นี่ก็คือนมดีน่าไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เป็นนมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากน้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่หอมอร่อยอิ่มท้องนานนะคะ แล้วก็อุดมด้วยวิตามิน สิบเอ็ด ชนิด แคลต่ำน้ำตาลน้อย ไม่ทำให้อ้วนด้วยค่ะ
โอ้ย
คู่ต่อไปพร้อมแล้วนิกกี้กับพี่ดาด้า
ศึกยูทูบเบอร์เจอกัน
อ่าแน่นอน
ยูทูบเบอร์นิกกี้ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่ต่อให้เท่าไหร่
มากสุดในรายการนี้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย
แม่
อ๋อเหรอ
เยอะไป
เฮ้ยอันนี้ทำสถิตินะเมื่อกี้สามสิบคือเยอะที่สุด
ถ้าผมสามห้าคุณได้ได้ยี่สิบห้า
ก็ได้
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
สิบเอ็ดพี่ด้าเริ่ม
เอ็ดไปครับ สิบสองไปครับไป ยี่สิบเอาฮะใส่ให้ด้วยใส่ให้ด้วยเอาแล้ว เอาแล้วไปถึงสามห้าไปถึงสามห้า ยี่สิบสี่แล้วเร็วเร็วออกเร็วช่วยใส่ด้วยช่วยใส่ด้วยยี่สิบหกได้แล้วนะ
ครบแล้วนิกกี้ครบไปตี
ไปไปไปลูกไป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 นิกกี้นิกกี้เร็วเร็วเร็วสู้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 ไปไปไปชีวิตมันต้องเดินตามความฝันไว้นิกกี้ไปไปไปตีก่อนตีก่อนตีตีละตีตีละตีตีอ่ะตีให้โดนตีโดนตีโดนตีโดนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตีโดนตีโดนตี ตี ตี โอ้ยเรียบร้อย
อย่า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 เอาสามห้าแล้วมันจะอย่าอย่าเยอะเกินเยอะเกินสามห้าเยอะเกิน
ฝากบอกทุกคนที่จะมารายการต่อไปว่า
มากสุดสามสิบ
ตอนนี้เนี่ยนิกกี้เนี่ยทำสถิติในรายการไปแล้ว
ใช่
หมุนเยอะที่สุดในรายการถือว่าสุดยอ
ผมครับผม Hall of Fame Hall of Fame
ด พร้อมเฟรม
เฟม
สามสิบห้ารอบ
ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ